สวัสดีค่ะ บ้านสวนสไตล์นอร์ดิกนะคะ วิวภูเขา 360 องศา บ้านเพิ่งสร้างเสร็จค่ะ มีทะเบียนบ้านพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ บนพื้นที่มีบ้านสำหรับอยู่อาศัย 2 หลังด้วยกันค่ะ หลังที่ 1 นะคะ เนื้อที่ตัวบ้าน 110 ตารางเมตร รวมเทอเรส 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว มีลานซักล้าง และมีเทอเรสชมวิวค่ะ หลังที่ 2 1 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะคะ มีทะเบียนบ้านพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลย สร้างอยู่บนพื้นที่ขนาด 3 ไร่ ที่ดินโฉนดนส4จรูปแปลงสวยสี่เหลี่ยมเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นรอยต่อของอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ วิวภูเขาลูกใหญ่ๆ มีทะเลหมอก เขาพ่อปู่เขากำแพง เขาดีสลักนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยว น้ำไม่ท่วมสูงกว่าระดับน้ำทะเล 70 เมตร ดินดี อากาศดี ลมพัดเย็นตลอดทั้งปีเลยค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา มีอินเทอร์เน็ต มี Wi-Fi เข้าถึงนะคะ พื้นที่มีความเจริญค่ะ ได้จัดสวนมีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับมากมาย มีต้นไม้กว่า 200 กว่าต้นนะคะทุกท่าน และมีผลไม้นานาชนิด เช่น มะม่วง มะนาว มะไฟ ชมพู่ ลิ้นจี่ ขนุน ละมุด เชอรี่ ตะลิงปิง ส้มโอนะคะ พร้อมวางระบบน้ำอัตโนมัติ ตั้งเวลาด้วยไทเมอร์ ทางสาธารณะกว้าง 6 เมตร ห่างจากถนนดำรักประมาณ 100 กว่าเมตรนะคะ มีไฟตลอดเส้นทางค่ะถึงแปลงที่ดิน สาธารณูปโภคครบครันค่ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ของแถมแบบสุดคุ้ม ของใหม่ทุกชิ้นนะคะที่ยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ ทั้งเฟอร์นิเจอร์ ชุดห้องนอน โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า เตียงพร้อมที่นอน ทั้ง 3 ห้องนอนนะคะ มีชุดโต๊ะโซฟาห้องโถง ชุดโต๊ะอาหาร 3 ชุด มีผ้าม่าน 2 ชั้นค่ะ แอร์ 4 ตัว เครื่องทำน้ำอุ่น 2 ตัว ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ โคมไฟโซลาร์เซลล์ 16 จุด สว่างทั้งแปลง มีกล้องวงจรปิด 2 ตัว มีศาลาพักผ่อน 2 หลัง มีบ่อน้ำ 1 บ่อ มีกังหันลม 3 ตัว ล้อมรั้วพร้อมประตูทางเข้า 6 เมตรนะคะ ทำเลดีๆ ค่ะ อยู่ใกล้กับตลาด อยู่ใกล้กับตลาดนัดชุมชน สถานีอนามัย 1.5 กิโลเมตร อยู่ใกล้ร้านค้าปลีกส่ง 1 กิโลเมตร อยู่ใกล้โลตัสอู่ทอง ใช้เวลาเดินทาง 15 นาที อยู่ใกล้โรงพยาบาลอู่ทอง 15 กิโลเมตร อยู่ห่างจากโรงพยาบาลวิภาวดีปิยราช 14 กิโลเมตร อยู่ห่างจากโรงพยาบาลธนบุรีอู่ทอง 15 กิโลเมตร อยู่ห่างจากจุดชมวิวเขาดีสลัก 10 กิโลเมตร อยู่ใกล้รีสอร์ท 4 กิโลเมตรนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนค่ะ ท่านใดที่สนใจที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะ สนใจนัดดูพื้นที่จริงได้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ